วันนี้ลุงมาตอบคอมเมนต์ที่หลายคนถามเข้ามา ลุงเปลี่ยนตาได้ไหม ถ้าจะบริจาคตาให้ลุงเนี่ย ลุงจะเอาไหม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเลยนะครับ แต่ฟังลุงนะ การเปลี่ยนตาหรือที่ทางการแพทย์เขาเรียกว่าการปลูกถ่ายอวัยวะ การปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยมันทำให้อวัยวะของเราที่มันสูญเสียไป หรือมันใช้งานได้น้อยลงเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ผลข้างเคียงของมันน่ะก็เยอะอยู่นะ คุณจะต้องกินยากดภูมิคุ้มกันเนี่ยไปตลอดชีวิต การกินยากดภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราไม่มีภูมิคุ้มกันเลย เราติดเชื้อโรคได้ง่าย เราจะไม่สบายง่ายขึ้น แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่เหตุผลหลักนะ แต่เหตุผลหลักเลยเนี่ยคือลุงอยากจะใช้ดวงตาของตัวเอง ถึงมันจะมัวแต่มันเป็นของลุง และลุงก็มีความสุขทุกครั้งที่ลืมตาขึ้นมา แล้วเห็นโลกใบเนี้ยผ่านดวงตาดวงเนี้ยลุงอยู่กับเขามาตั้งแต่เกิด แล้วลุงก็จะอยู่กับเขาไปจนวันที่ลุงตาย วันนี้ลุงเลยอยากจะบอกกับทุกคนว่า ถ้าคุณต้องการมีความสุขในการใช้ชีวิต คุณต้องพอใจกับสิ่งที่คุณมีอยู่ เชื่อลุง